อันหนังสือใหญ่นี่เป็นลายที่รู้สึกว่าขนมตรงว่าเป็นลายเอกลักษณ์ของอีสานบ้านเฮาครับผมคือว่าเวลาลำก็สร้างก่อนใดก็สร้างต้องอ่านหนังสือใหญ่ขึ้นก่อน คันว่าหนังสือใหญ่ก็บ่คือบ่ลำก่อนเพิ่นสิลาลำลงลาก็สร้างต้องอ่านหนังสือใหญ่ขึ้นก่อนครับแคนก็มาจากลายนี้ครับโดยตรง ก็มีคนเป่าอยู่คล้ายๆว่าเป่าแบบอ่านหนังสือใหญ่ก็ต้องจับใจความได้ต้อง คือในบรรยากาศเจ้าของนะครับบรรยากาศเจ้าของไปเป่าใส่ก็สร้างต้องกินใจก็คือ คันเว้าตรงๆว่าออนซอนว่าน้องเอิ้นซอนหลาย แล้วก็คำว่าหนังสือมันมี ที่ไปที่มามันก็คล้ายๆว่าตั้งแต่ความเก่าความหลังมาเนี่ยก็อ่านหนังสือใหญ่ก็คือลายมันเป็นลายเม็ดลายเม็ดลายหน่วยคือจังหวะมันนั่นจังหวะมันเป็นจังหวะช้าๆเนิบๆลูกมันเป็นจังหวะไวเด้แม่นไผลำลองก็สร้างต้องเอาลายนี้มาใส่ครับอ่านหนังสือใหญ่นี่แหละครับลำยาวก็สร้างเด้อลูกเด้อลายน้อยก็สร้างอ่านหนังสือใหญ่คือเก่าลายหนังสือน้อยคือเก่ามันมีอยู่สองคีย์เนาะอ่านหนังสือใหญ่ก็คีย์หนึ่งลายน้อยก็คีย์หนึ่งนะครับเนาะให้ว่าจังหวะช้าๆเนิบๆนี่คือประวัติของมันมานะครับอ่านหนังสือใหญ่ครับผมลายแคนเนาะเกี่ยวกับลายแคนเป็นชีวิตของพ่อนี่โอ้ตรงๆพ่อเป็นคนที่มักเป็นชีวิตจิตใจของพ่อเลยแคนครับเอ่ยปากขึ้นก็แคนแหละครับคือผู้เฒ่าเพิ่นก็ปากแบบว่าเพิ่นปลูกฝังไว้ พ่อของพ่อเป็นหมอแคนแต่ก่อนเนาะเพิ่นปลูกฝังไว้พ่อบัดนี้พ่อก็เลยเป็นคน ที่สืบทอดไว้ครับเพื่อว่าให้คนรุ่นหลังได้รู้จักว่าแคนมาจากไสครับ คือประวัติของแคนนี่เกี่ยวกับชีวิตของพ่อนี่เว้าตรงๆว่ามักลายแคนนี่มักอีหลีมักจักว่ามักผู้ใดมาอยากให้พ่อถ่ายทอดวิชาเพิ่นก็ถ่ายทอดให้เต็มที่ลูกจนฮอดมื้อชีวิตจะหาใหม่ก็บ่เหมือนเป็นครับพ่อเป็นคนที่มักคล้ายๆว่าชอบถ่ายทอดวิชาให้เพิ่นนั้นเพิ่นนี้แม่นลูกศิษย์พ่อก็สร้างมาฝึกนำพ่อพ่อก็ถ่ายทอดให้ทุกคนบ่แพง ผู้ใดจำดีก็ดีผู้ใดจำบ่ดีก็ ฝึกไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับผู้ใดเอาวิชาจากพ่อไปซ้ำกันกับพ่อนี่บอกตรงๆว่าเอาไม้คานออกจากบ้านเลยลูกให้ว่าสำบายใจโล่งอกไปที่หมดแหละครับบอกตรงๆเนาะ ให้คนเอาวิชาพ่อไปพ่อบ่แพงเป็น เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์พ่อหลายคนอยู่มาฝึกกับพ่อนี่ครับผมพ่อฝึกให้ทุกคน คือแคนนี่อยากให้อนุรักษ์ไว้อยู่ชีวิตของพ่อนี่ให้ว่าพ่อมักแคนแต่น้อยเท่าใหญ่ลูกบอกตรงๆไปมักอีหลี มักจนเท่าปานนี้ล่ะครับแคนแม้แต่ขนาดหัดที่แรกเอาแคนสามลูกมาหัดเป็นไงลูกเอาแคนสามลูกมาหัดแคนน้อยมาหัดแม่นบ่ล่ะเอามาหัดจนเป็นมาละนี่ได้หัดจนเป็นแต่มันนับบ่ถนัดคือแคนใหญ่ที่ลูกบัดนี้ครับขนาดหัดแคนใหม่ที่แรกเนี่ยโทษที่พอเอากระปิดมาแก่กระปิดเป็นดนตรีด้วยออดแอดออดแอดนั่นเสียอยู่ฮอดแป้นอันประวัติเด็กน้อยเด็กกี้เนาะนี่ล่ะพอมักอีหลีให้ว่า มันได้เป็นสิ่งที่ปลูกฝังในใจพ่อตั้งแต่เกิดเมื่อเกิดจนพออายุจนเฒ่าปานนี้ลูกแคนนี่ครับคือมันเป็นชีวิตของพ่อตั้งแต่ปลูกฝังตั้งแต่เกิดตั้งแต่เมื่อเกิดตั้งแต่พ่อยังเด็กๆอยู่ก็ยังมักคือกันนะครับแคนนี่อันตอนพอไปฟังผู้นั้นผู้นี้เป่าพ่อก็จำเอาพอได้จำปั๊บพ่อก็เลยมาถ่ายทอดวิชาให้ลูกรุ่นหลังๆรุ่นเหลนหยังต่างคือพ่อได้สอนให้ทุกคนในแคนน่ะบ่ได้เรียกว่าเฒ่าว่าแก่ว่าหนุ่มอายุ60ปีก็สอนครับ70ปีก็สอนได้ครับแต่70ปีมันสิมีเขียวเป่าว่าซั่นล่ะครับนี่พ่อก็สอนให้พ่อให้ว่าบ่ได้เรียกว่าอายุแก่อายุอ่อนครับมันเป็นสิ่งที่ปลูกฝังก็ขอประกาศไปทางพุ่นล่ะครับว่าผู้ใดต้องการหัดแคนนำพ่อนี่มาหัดได้บ่มีปัญหาครับผมมาหัดได้ตลอดเวลา เป่านี่ก็คันสิเว้าว่านึกถึงก็นึกถึงอยู่นึกถึงครูบาอาจารย์ ก็ผู้หัดให้พ่อผู้ฝึกให้พ่อ เลยถึงว่าโอ้ย เอาหัดนำผู้นี้เนาะว่าเอาจังได๋ก็ผู้ข้าหัดนำผู้นี้ให้ผู้ข้าได้ เป่าได้ดีๆเด้อผู้ข้าบ่หลุยบุญหรือคุยดอก บุญคุณสิบ่ลืมดอกสิตลอดเวลาเลยผู้ข้าบ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นผู้นี้ผู้นี้เป็นคนที่หัดให้ ที่พ่อเคารพนับถือที่สุดก็คือผู้นี้ ฮักกันที่สุดก็คือผู้นี้นี่แหละคือคล้ายๆว่าพอได้หาแค่นั้นผู้นี้พอต้องระลึกถึงผู้นี้ครับผมบุญคุณผู้นี้สูงส่งพอได้ว่าโอ้ยอาจารย์เนี่ยผมบ่ลืมบุญลืมคุณดอกแม่นคันผมไปแล้วผมบ่ยังสิมาตอบแทนคนนอกจากว่า สิอ้างสิ่งที่มันดีๆงามๆสิปฏิบัติที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนมานี่เด้อลูกปฏิบัติที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนมาเพิ่นสอนเฮาอันนี้เฮาต้องรับอันนี้อันนั้นต้องรับอันนั้นคือว่าเพิ่นบอกอันไหนมาเฮาต้องจำเอาความที่เพิ่นบอก คือเพิ่นคำว่าสอนเพิ่นบ่ได้เอาความ ร้ายสอนเอาแต่ความดีสอนลูกครับผมเอาแต่ความดีเฮาสอนเฮาต้องเอาจำจื่อผู้นั้นนับถือผู้นั้นลูกเฮาก็เลยนับถือผู้นั้นคล้ายๆว่าคุณครูบาอาจารย์คุณบิดาอาจารย์คุณกันว่าต้องคุณเขาคุณน้ำนี่ล่ะ เฮาต้องระลึกถึงไหว้หาเพิ่นผู้ใดเฮาให้แค่นั้นผู้ใดก็ไหว้หาผู้นั้นลูกคือจัง คุณพ่อคุณแม่นี่ล่ะคล้ายๆ คือสมัยก่อนนี่ <coughs> เป็นสมัยโบราณโบราณครับ เวลาเป่าแคนก็ซ่างต้องลงข่วงเขียนฝ้าย ต้องลงเป็นเรื่องสาว เป่าตั้งแต่หนทางจนฮอดเฮือน ฮอดเฮือนผู้สาวปั๊บ แม่นไปเฮ็ดหยังก็ซ่าง เป่าขึ้นก็ต้องระลึกถึงล่ะครับ โอ้ย อยากเป็นหนุ่มคืนเด้นะครับ คำว่าอยากเป็นหนุ่มคืนนี่ เป็นหนุ่มคืนนี่คือมักม่วนเด้ครับ มักยินเด้ ออนซอนเด้ ระลึกถึงนั่น ให้เราคิดเห็นตั้งแต่เก่าๆ อยากเป็นหนุ่มคืน ตรงๆ นี่แหละเขาเอิ้นว่า บ้านเฮาเอิ้นว่าระลึกถึงความเก่าความหลัง ที่เคยทำความดีมา เคยสร้างมาครับ อย่างลายนี่ อย่างลายใหญ่ก็ซ่าง ลายน้อยก็ซ่าง ระลึกถึงโลดครับ ออนซอนโลด แม่นเป่าปุ๊บก็เห็น คือเห็นโลดครับ คือเห็นหน้าเห็นตาโลด เขาเอิ้นว่าระลึกถึงความเก่าความหลัง ออนซอนหลายโลด ก็คล้ายๆ ว่าเฒ่าโบราณเฮาจนถือเฒ่าผู้นี้นะ ระลึกถึงความเก่าเด้ แม่นฟังลายแคนก็ซ่างม่วน โอ้ ลายนี้คือม่วนแท้ ระลึกถึงความเก่าความหลังเด้ โอ้ย อยากเป็นหนุ่มคืนเด้ ความหมาย โอ้ย เสียดายสังขารชีวิตของเจ้าของเด้ เขาเอิ้นว่าระลึกถึงความเก่าความหลัง